สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะครับ ปี 2021 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 849,000 บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงแล้วผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 ครับ 72 งวดหรือ 6 ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดครับ ไมล์แค่ 8,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ แต่ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลยครับ แบต HYBRID ยังเหลือประกัน 10 ปีนะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ส่วนตัวรถประกันศูนย์เหลืออีก 5 ปีครับ หรือ 150,000 กิโลเมตรครับ คุ้มสุดๆครับ ซื้อไปก็ครับใช้งานได้ยาวๆครับ book service ครบเช็คศูนย์ตลอด รถสภาพใหม่กริบครับ ราคามือสองแต่สภาพป้ายแดง ออปชั่นจัดเต็มนะฮะ แอร์หลังพร้อม ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ มีจอมีกล้องถอยพร้อมครับ cruise control พวงมาลัย multifunction airbag ABS กุญแจครบ 2 ดอก สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ